Hello everyone สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะพบกับครูปังทิพย์นะคะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษเสริมนะคะสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ เนาะในหัวข้อเรื่องเดิมเลยนะคะ ก็คือ present simple tense นะคะ จากครั้งที่แล้วที่เราได้เรียนกันนะคะ เราได้เรียนเกี่ยวกับ present simple tense ในหัวข้อของประโยคบอกเล่าและก็ประโยคปฏิเสธไปแล้วเนาะ วันนี้นะคะครูจะมาสอน present simple tense ในรูปของประโยคคำถามกันค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ของเราในวันนี้นะคะ ก็คือนักเรียนเนี่ยจะต้องบอกความหมายโครงสร้างและแปลประโยคของ present simple tense ได้อย่างถูกต้องนะคะ เขียนประโยคโดยใช้ present simple tense ได้อย่างถูกต้อง และมีเจตคติที่ดีต่อการสื่อสารภาษาอังกฤษนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนกันเลยดีกว่าเนาะ เดี๋ยวนักเรียนทุกคนนะคะ open your book at page sixteen นะคะ เปิดเอกสารประกอบการเรียนนะคะ รายวิชาภาษาอังกฤษเสริมนะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ไปที่หน้า สิบหก เลยค่ะ เราจะมาเรียนกันในเรื่องของโครงสร้างประโยคคำถามเนาะ โครงสร้างประโยคคำถามนะคะ เหมือนกับประโยคปฏิเสธเลย ก็คือมี สอง รูปแบบนะคะ มีรูปแบบที่มี verb to be และแบบที่ไม่มี verb to be นะคะ ไปดูรูปแบบแรกกันเลย รูปแบบแรกนะคะก็คือรูปแบบที่มี verb to be เมื่อก่อนนะคะ เวลาเราตั้งประโยคเนาะ มันก็จะต้องมี subject นะคะ หรือว่าประธาน verb to be objective อ่า objective ก็คือกรรมใช่ไหมคะ และก็ส่วนขยายเพิ่มเติมเนาะ อันนี้คือประโยคบอกเล่าใช่ไหมคะ ถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนเป็นประโยคคำถามนะคะ ง่ายๆเลยเราแค่อ่าสลับอย่างนี้นะคะ ก็คือให้ verb to be มาอยู่ข้างหน้า มาอยู่ต้นประโยคนะคะ และตามด้วย subject ก็คือประธานนั่นเอง แล้วก็ object แล้วก็ส่วนขยายเนี่ยก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมนะคะอ่าในรูปแบบของแบบที่มี verb to be นะคะ เขาใช้ถามว่าเป็นสิ่งนั้นหรือไม่นั่นเองนะ ตัวอย่างเช่น Is she a teacher? Is she a teacher? แปลว่า เธอเป็นคุณครูใช่ไหมอ่าเรามาดูโครงสร้างกันก่อนเลยเนาะ โครงสร้างนะคะ เมื่อเป็นประโยคคำถามอะไรจะอยู่ต้นประโยคคะ verb to be นั่นเองเนาะ ก็จะเป็น verb to be ก็คือ is นะคะ ใช้ is เพราะว่าประธานเป็นเอกพจน์เนาะะประธานของเรานะคะก็คือ she นะคะ subject and a teacher เนี่ยก็จะเป็น objective นะคะ เธอเป็นคุณครูใช่ไหม วิธีการตอบคำถามนะคะ ก็จะมีสองแบบเลย เมื่อเราถามว่าเธอเป็นคุณครูใช่ไหม เราก็จะตอบแค่ว่าใช่กับไม่ใช่ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นวิธีการตอบคำถามมันก็จะเป็น yes she is or no she isn't ก็คือตอบแค่ว่าใช่ ใช่ก็คือ yes ตามด้วยประธานแล้วก็ verb to be นะคะ ส่วนถ้าเกิดเราปฏิเสธหรือว่าถ้าเกิดเราบอกว่าไม่ใช่เนี่ยก็จะเป็น no she isn't isn't ตรงนี้ย่อมาจาก is not นั่นเองนะคะอ่ะตัวอย่างต่อไป Are you sad? Are you sad? แปลว่าคุณเศร้าอยู่หรอ เพราะฉะนั้นนะคะ โครงสร้างเหมือนเดิมเลย เวลาตั้งประโยคคำถามนะคะ verb to be ก็จะขึ้นก่อนตัว are ก็คือ verb to be นะคะ you ก็คือ subject sad ก็คือ objective นะคะ คุณเศร้าอยู่หรอ วิธีการตอบคำถามก็เหมือนเดิมเลยนะคะ ก็คือ yes or no นะคะ เมื่อเราถามด้วย you เพราะฉะนั้นถาม you นะคะ ก็จะต้องตอบเป็น I เนาะ ก็จะมีทั้ง yes I am and no I am not นั่นเองนะคะ ทีนี้มาเป็นรูปแบบที่สองบ้างนะคะ ก็คือแบบที่ไม่มี verb to be แบบที่ไม่มี verb to be นะคะจำได้ไหม ประโยคปฏิเสธ แบบที่ไม่มี verb to be เราใช้ verb อะไรคะ verb to do นั่นเองนะคะ ก็โครงสร้างประโยคก็จะเป็นอ่า verb to do ขึ้นก่อนเนอะเพราะว่าเป็นประโยคคำถามใช่ไหมคะ ตามด้วย subject หรือประธานนะคะ verb ช่องที่หนึ่งและ objective นั่นเองเนาะ อันนี้นะคะใช้เมื่อถามว่าเราได้กระทำสิ่งนั้นหรือไม่เนาะคำกริยาหรือ verb หนึ่งเนี่ยให้คงรูปช่องหนึ่งเหมือนเดิมไม่ต้องเติม s หรือ es เลยนะคะ ในกรณีที่ประธานปกติแล้วประธานเป็นเอกพจน์เราจะต้องเติม s หรือ es ที่ท้าย verb ใช่ไหมคะ แต่ในกรณีที่เป็นประโยคคำถามเนี่ยเราไม่ต้องเติมอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ มาดูประโยคแรกกันก่อนเลยนะคะ Do they play football every evening? พวกเขาเล่นฟุตบอลทุกเย็นหรือเปล่า อ่ะ พวกเขาในที่นี้ก็คือใครคะ ก็คือ they ใช่ไหมคะ they เป็นประธานนั่นเองเนาะของประโยคนี้นะคะ they they เป็นประธานที่เป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์คะ เป็นพหูพจน์ใช่ไหมคะ เพราะว่า they เนี่ยมีมากกว่า สอง คนเนาะ จะเป็นพหูพจน์นะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อประธานเป็นพหูพจน์ เราจะใช้ verb to do ก็คือ do นั่นเองเนาะ ทีนี้เรามาดูโครงสร้างของประโยคคำถามดีกว่านะคะ มาดูโครงสร้างของประโยคนี้ เมื่อเราจะถามเขาใช่ไหมคะ เราก็ต้องขึ้นต้นด้วย verb to do ก่อนนะคะ verb to do ในที่นี้เราใช้ตัว do นั่นเอง เพราะประธานเป็นพหูพจน์ใช่ไหมคะ ประธานก็คือ they verb ช่องที่หนึ่งก็คือ play นะคะ เราไม่ได้เติม s หรือ es เลยนะคะ และตามด้วย objective ก็คือ football ส่วนอันนี้ก็จะเป็นส่วนขยายเพิ่มเติมนะคะ every evening นั่นเองนะคะ วิธีตอบคำถามเหมือนเดิมเลยนะคะ ตอบเป็น yes หรือ no นั่นเองนะคะ ก็จะเป็น yes they do or no they don't ตัวนี้นะคะเราท้ายประโยคเนี่ย เมื่อเราเป็น verb to do เราก็ต้องตอบเป็น verb to do เหมือนเดิมนะคะ มาดูประโยคที่สองนะคะ ตัวอย่างที่สอง Does that cat eat fish? Does that cat eat fish? ก็คือแมวตัวนั้นเนี่ยกินปลาหรือเปล่านะคะ ที่เราใช้ does เพราะว่า that cat เป็นประธานที่เป็นอะไรคะ เป็นเอกพจน์ใช่ไหมคะ that cat เนี่ยมีแค่หนึ่งตัวเท่านั้น เพราะฉะนั้นประธานที่มี หนึ่ง คน หนึ่ง ตัวนะคะ หรือประธานที่เป็นเอกพจน์เนี่ยเราใช้ verb to do ก็คือ does นั่นเองเนาะอ่ะเรามาดูโครงสร้างของประโยคคำถามกันนะคะ ก็จะเป็น does ก็คือ verb to do ตามด้วย subject ก็คือ that cat และตามด้วย verb ช่องที่หนึ่งนะคะ ก็คือ eat eat ตัวนี้นะคะไม่ได้เติม s หรือ es เนาะ เพราะมันเป็นข้อยกเว้นนะคะ และตามด้วย objective นะคะ ก็คือ fish นั่นเองเนาะ วิธีตอบคำถามนะคะ ก็เหมือนเดิมเลย ถ้าเกิดแมวตัวนั้นกินปลา เราก็จะตอบว่า yes it does ถ้าแมวตัวนั้นไม่ได้กินปลานะคะ ก็จะตอบเป็น no it doesn't doesn't ตัวนี้นะคะ ย่อมาจาก does not นั่นเอง ทีนี้นะคะเรามาทำแบบฝึกหัดกันสักหน่อยดีกว่านะคะ Open your book at page eighteen เรามาทำแบบฝึกหัดกันเนาะ มาดู exercise six point three. Make the sentence with negative and interrogative form. ก็คือเรามาแต่งประโยคปฏิเสธและประโยคคำถามกันนะคะ มาดูข้อที่หนึ่งเลยนะคะ รูปแรก รูปแรกนะคะ เขามีด้วยกันทั้งหมด สาม คนใช่ไหมคะ ประโยคเขาบอกว่า They sit in the meeting room.
They sit in the meeting room อันนี้เป็นประโยคบอกเล่าใช่ไหมคะ ก็คือพวกเขาเนี่ยนั่งอยู่ในห้องประชุมนั่นเองเนาะ ห้อง meeting นะคะ ก็คือห้องประชุมนะคะ มาดูประธานของเราคือใครคะ คือ they นั่นเองเนาะ they ตามด้วย verb นะคะ ก็คือ sit ก็คือนั่งใช่ไหมคะ เมื่อเรารู้ประธานและรู้กริยาแล้วนะคะ รู้ subject รู้ verb แล้ว เรามาแต่งประโยคปฏิเสธกันดีกว่าเนาะ ประโยคปฏิเสธนะคะ เมื่อ verb เนี่ยเราสังเกตที่ verb ใช่ไหมคะ verb เป็น verb ของการกระทำไม่ใช่ verb to be เพราะฉะนั้นเราจะใช้ verb to อะไรคะ verb to do นั่นเองเนาะ verb to do เราจะใช้ do หรือ does ดีคะ เราก็มาดูที่ประธานก่อนเนาะว่าประธานเป็นเอกพจน์หรือเป็นพหูพจน์ ถ้าประธานเป็นเอกพจน์เราใช้ does ถ้าประธานเป็นพหูพจน์เราใช้ do อ่าในที่นี้ประธานนะคะ they เป็นพหูพจน์ เพราะฉะนั้นประโยคของเรานะคะเราจะใช้ do นั่นเองเนาะ ก็จะเป็น they don't sit in the meeting room. They don't sit in the meeting room. They don't นะคะ โครงสร้างคือ subject บวก verb to do บวก not แล้วก็บวก verb ช่องที่หนึ่งนะคะ ไม่เปลี่ยนรูปเนาะ แล้วก็ตามด้วยส่วนขยายเพิ่มเติมนะคะ อ่ะ มาต่อที่ประโยคคำถามบ้าง ประโยคคำถามเราขึ้นต้นด้วยอะไรคะ ขึ้นต้นประโยคด้วย verb to do นั่นเองเนาะ ก็จะเป็นอะไรคะ verb to do ตามด้วย subject และตามด้วย verb ช่องที่หนึ่งไม่เปลี่ยนรูปใช่ไหมคะ ก็จะได้เป็นว่า do they sit in the meeting room? Do they sit in the meeting room? เราอย่าลืม question mark ตัวนี้ด้วยนะคะ ที่ท้ายประโยคเนาะ อ่ะ มาดูข้อที่สองกันนะคะ ข้อที่สองก็คือ David always drinks coffee. David always drinks coffee. ก็คือ David เนี่ยเขาทำไมคะเขาดื่มกาแฟเนี่ยเป็นประจำเลย always เป็นตัวบอกเวลานะคะ แสดงว่าเขาว่าเป็นประจำนั่นเองเนาะ มาดูกันดีกว่าว่าประโยคนี้ประธานก็คือ David ใช่ไหมคะ subject ก็คือ David ตามด้วย verb verb ในที่นี้ก็คืออะไรคะ drinks drinks ใช่ไหมคะ drink ในที่นี้เติม s ด้วยเพราะใครคะ เพราะเดวิดที่เป็นประธานเนี่ย เป็นประธานเอกพจน์ ก็คือเดวิดมีแค่คนเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นเมื่อเดวิดมีคนเดียว เราจะเติม s ที่ท้ายคำกริยานะคะ และตามด้วย coffee ที่เป็นกรรมเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ ประโยคปฏิเสธของเราเมื่อ verb นะคะเป็น verb ของการกระทำเราจึงใช้ verb to do นั่นเองเนาะรูปแบบที่สองนะคะ ก็จะเป็นอะไรคะ เดวิดเป็นประธานที่เป็นเอกพจน์ เพราะฉะนั้นเอกพจน์ใช้ do หรือ does คะอ่าใช้ does ใช่ไหมคะ ประโยคปฏิเสธก็จะเป็น does not นั่นเองเนาะ ก็จะเป็น David doesn't always drink coffee. David doesn't always drink coffee ก็คือประธานนะคะ คือ David ตามด้วย verb to do บวก not นั่นเองเนาะ verb to do ในที่นี้นะคะ เป็นเราใช้ does เพราะประธานเป็นเอกพจน์ ตามด้วย always นะคะ แล้วก็ drink coffee drink ในที่นี้ไม่เติม s นะคะ drink ในที่นี้ไม่เติม s เพราะเป็นข้อยกเว้นเนาะอ่ะต่อมาประโยคคำถามเหมือนเดิมเลยค่ะ เราขึ้นต้นด้วย verb to do ใช่ไหมคะ ก็จะเป็น does บวก subject แล้วก็ตามด้วย verb ช่องที่หนึ่งนั่นเองนะคะ ก็เราก็จะได้เป็น Does David always drink coffee? Does David always drink coffee? ก็คือประธานก็คือเดวิดมีหนึ่งคนนะคะ เราจึงใช้ does does บวก subject บวก verb นะคะ verb ในที่นี้ drink ของเราไม่เติม s นะคะ แล้วก็ตามด้วยกรรมและอย่าลืม question mark ด้วย มาดูข้อที่ สาม กันนะคะ ข้อที่ สาม John chops the wood in the backyard ก็คือจอห์นเนี่ยเขาทำไมคะเขาตัดไม้อยู่ในสนามหลังบ้านนั่นเองเนาะ ประโยคนี้นะคะ ประธานคือจอห์นนะคะ ตามด้วย verb ช่องที่ หนึ่ง ก็คือ chops นั่นเองเนาะ chops ตัวนี้เติม s เพราะประธานเป็นอะไรคะ เป็นเอกพจน์ใช่ไหมคะ เพราะว่าจอห์นมีแค่คนเดียว คนคนเดียวก็เลยเป็นเอกพจน์นั่นเองเนาะ ตามด้วย objective นะคะ ก็คือ the wood แล้วก็ส่วนขยายเพิ่มเติมนะคะ ทีนี้เรามาทำให้เป็นประโยคปฏิเสธกัน ประโยคปฏิเสธเราจะต้องเติมอะไรคะ verb to do บวก not ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นในประโยคนี้ โครงสร้างของมันเลยก็คือ subject บวก verb to do บวก not บวก verb ช่องหนึ่งแล้วก็บวกส่วนขยายเพิ่มเติมใช่ไหมคะ ก็จะได้เป็น John doesn't chop the wood in the backyard ก็คือ John doesn't ย่อมาจาก does not นะคะ ก็คือ verb to do บวก not นั่นเองเนาะ ตามด้วย verb ช่องที่หนึ่ง verb ช่องที่หนึ่งตัวนี้ตัว s ข้างหลัง chops เนี่ยมันหายไป เพราะว่าเป็นข้อยกเว้นเนาะ เป็นข้อยกเว้นนะคะสำหรับประโยคปฏิเสธและประโยคคำถาม เราจะไม่เติม s ข้างหลังนะคะ แล้วก็เป็นส่วนขยายเพิ่มเติมตรงนี้นะคะ ก็คือ the wood in the backyard ต่อมาเป็นประโยคคำถามทำเหมือนเดิมเลยแค่โยกอะไรขึ้นมาอยู่ต้นประโยคคะ โยก verb to do ใช่ไหมคะ มาอยู่ต้นประโยคเนาะ ใน verb to do ของข้อนี้นะคะ เราใช้ does ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นประโยคก็จะเป็น Does John chop the wood in the backyard? ก็เราไม่เติม s ที่ verb เหมือนเดิมนะคะ มันเป็นข้อยกเว้นเนาะ อ่ะมาดูข้อที่สี่กันนะคะ ข้อที่สี่ I write the letter to my friend. I write the letter to my friend ก็คือฉันเขียนจดหมายให้เพื่อนของฉันใช่ไหมคะ ประธานของประโยคนี้คือ I verb ก็คือ write นะคะ ก็คือการเขียนนั่นเองเนาะ the letter ก็คือ objective นะคะ ก็คือจดหมายใช่ไหม แล้วก็ to my friend ตรงนี้เป็นส่วนขยายเพิ่มเติมเนาะ ทีนี้เมื่อ verb ใช่ไหมคะ เหมือนเดิมเลย เมื่อ verb เป็น verb การกระทำ เราจึงใช้ verb to do มาช่วยนะคะ ประโยคปฏิเสธ เราจะเป็นอะไรคะ เป็น I don't write the letter to my friend. I don't write the letter to my friend ก็จะเป็น subject นะคะ ก็คือตัว I บวก verb to do บวก not ก็จะเป็น don't ตัวนี้นะคะ เราใช้ do เพราะประธานเราเป็นพหูพจน์ใช่ไหมคะ ตัว I ตัวนี้เนาะ เราใช้ do นะคะ ตามด้วย not และตามด้วย verb ช่องที่หนึ่งก็คือ write คือการเขียนใช่ไหมคะ the letter ก็จะเป็น objective to my friend นั่นเองเนาะ ประโยคคำถามค่ะ ข้อสุดท้ายแล้วเหมือนเดิมเลย เหมือนเดิมเลยนะคะ แค่เราโยกอะไรขึ้นไปต้นประโยคนะคะ โยก verb to do ขึ้นไปอยู่ต้นประโยคใช่ไหมคะ verb to do ในข้อนี้เราใช้ตัว do ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นโครงสร้างของประโยคคำถามก็จะเป็น verb to do บวก subject บวก verb ช่องที่หนึ่ง แล้วก็บวก objective นั่นเองเนาะ เราก็จะได้เป็น Do you write the letter to your friends? Do you write the letter to your friend? ในที่นี้ในประโยคนี้นะคะ เราใช้ you เพราะประธานคือ I ใช่ไหมคะ เมื่อเราตอบเป็น I เพราะฉะนั้นเขาจะต้องถามเราด้วยคำว่า you คำว่าคุณ เราจึงใช้ do you write the letter to your friend ถาม you ตอบ I ตอบเป็น I เราถามเป็น you นั่นเองนะคะ ก็จะได้เป็น sub เอ่อ subject ก็คือ you ใช่ไหมคะ เมื่อ you เป็นพหูพจน์เราจึงใช้ do นั่นเองเนาะ do verb to do ตามด้วย subject ตามด้วย verb ช่องหนึ่งนะคะ ไม่เปลี่ยนรูปแล้วก็ตามด้วย the letter to your friend นะคะ ก็คือส่วนขยายเพิ่มเติมนั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็เรียนกันในเรื่องของประโยคคำถามใช่ไหมคะ มีด้วยกันสองรูปแบบนั่นก็คือรูปแบบที่มี verb to be และไม่มี verb to be นะคะ รูปแบบที่มี verb to be เนี่ยใช้เมื่อถามถึงว่าเราเนี่ยเป็นสิ่งนั้นหรือไม่ โครงสร้างของมันก็จะเป็น verb to be บวก subject บวก บวก objective นะคะ หรือว่าส่วนขยายเพิ่มเติมเนาะ อันนี้ก็จะเป็นโครงสร้างของแบบที่หนึ่งนะคะ แบบที่มี verb to be ส่วนแบบที่สองนะคะ เป็นแบบที่เราใช้กันค่อนข้างบ่อยเนาะ ใช้เมื่อถามว่าเราได้กระทำสิ่งนั้นหรือไม่เนาะ อันนี้ก็จะเป็นการใช้ verb to do เข้ามาช่วยแล้วนะคะ เป็นรูปแบบที่สองเนาะ เมื่อโครงสร้างของมันนะคะ ก็จะเป็น verb to do นะคะ บวก subject บวก verb ช่องที่หนึ่งนะคะ ไม่เปลี่ยนรูปไม่เติม s es นะคะ แล้วก็บวก objective นั่นเองเนาะ ตรงนี้นะคะใช้เพื่อถามว่าเราได้กระทำสิ่งนั้นไหม และเอ่อ verb นะคะ เราจะไม่เปลี่ยนรูปไม่เติม s ใดๆทั้งสิ้นเนาะ และสำหรับการใช้ do และ does นักเรียนยังจำได้อยู่ไหมคะ do เราใช้กับประธานที่เป็นพหูพจน์ใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็น I you we they ส่วนประธานที่เป็นเอกพจน์เราจะใช้ does นั่นเองเนาะ ก็จะมี he she it นะคะ หรือว่าประธานที่มีเพียงแค่หนึ่งคน หนึ่งสิ่ง หนึ่งตัวเท่านั้นนะคะ เมื่อนักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ ทำ exercise ที่ point three เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อย่าลืมถ่ายรูปและเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้ถูกต้องนะคะ ส่งลงไปในอัลบั้มของไลน์กลุ่มให้ถูกต้องเลยนะคะ สำหรับวันนี้ครูขอจบการสอนเพียงเท่านี้ เราเจอกันครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ